โลกออนไลน์ได้มีการเปิดประวัติของเอ็ม นันทวัฒน์ ดาราหนุ่มหน้าใสที่เคยมีผลงานทางช่อง 3 ซึ่งคาดว่าเป็นคู่กรณีของม้า อรนภา ดารารุ่นใหญ่ที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ในตอนนี้ เนื่องจากอยู่ในเกาหลีในช่วงเวลาเดียวกันและได้เดินทางกลับไทยแล้วในวันเดียวกัน ซึ่งในไอจีของดาราหนุ่มก็มีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ม้า อรนภาตกเป็นประเด็นข่าวร้อนๆว่าด้วยเรื่องของดารารุ่นใหญ่ตบดารารุ่นน้องกลางห้างที่เกาหลี หลังเป็นคนกลางพาไปศัลยกรรมและไม่พอใจที่อีกฝ่ายไม่ไปกินปูด้วยจนฝ่ายดารารุ่นน้องตัดสินใจแจ้งความ ก่อนจะเฉลยว่าดารารุ่นใหญ่คนดังกล่าวก็คือม้า อรนภา ซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งจะมาแถลงเคลียร์เรื่องนี้ไปแบบหมาดๆว่าไม่ได้ตบหน้าแค่แตะเฉยๆหลังแพลนไปกินปูกันแต่เท ยืนยันว่าขอโทษแล้ว เขาก็บอกว่าจะไม่บอกใครแต่กลับกลายเป็นเรื่องขึ้นมาและน้องก็ไปแจ้งความ